กล่าวสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมา วัดบันดงบังครับครับบ่าวเตี้ยจะมากราบไหว้จุดธูปขอเลขครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับ ครับบ่าวเตี้ยก็เคยเดินทางมาจุดธูปขอเลขก็มีคือก็เลยโชคลาภไปฝาก เอฟ ซี ฝากทางบ้านครับ ครับเดี๋ยววันนี้บ่าวจะจะไปกราบไหว้จุดธูปขอเลข ไปฝาก เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งธันวาคม 66 ครับ ครับตอนนี้บ่าวเตี้ยก็เดินทางมา ถึงตรงหน้า ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ครับตอนนี้บ่าวเตี้ยก็เลยจุดธูปขอเลขครับ ปู่ท้าวเวสสุวรรณไว้แล้วครับ จะเป็นเลขตัวใดเดียว บ่าวเตี้ยจะพาพี่พ่อน้องลุ้นตัวเลขไปพร้อมกับบ่าวเตี้ยพร้อมกันครับผม ครับตอนนี้รอกันครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาไปลุ้นตัวแรกครับ บ่าวเตี้ยจะพาไปลุ้นตัวแรกจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ ครับตัวแรกยังมันออกมาเลยครับ ครับตัวแรกออกมาเลยครับหัวกลมๆมาเลยครับ ครับตัวแรกเป็นเลขแปดเลยครับ ครับเบิ่งชัดเลยครับตัวแรกเลขแปดครับ ครับ วัดบ้านดงบังก็มีองค์ปู่อยู่สององค์ครับ จะมีองค์ องค์แรก บ่าวเตี้ยก็จะอยู่องค์ที่สองครับ ครับเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาไปลุ้นตัวที่สองครับ ครับเดี๋ยวไปลุ้นตัวที่สองครับ ครับตัวที่สองออกมาเลยครับเป็นเลขเก้าเลยครับ ครับเป็นเลขเก้าครับตัวที่สองเลขเก้าครับ ครับเบิ่งจะชัดนะครับ ครับ ปูก็ให้เลยครับแปดเก้าครับ ครับและอีกตัวหนึ่งครับ จะเป็นเลขตัวใดเดี๋ยวลุ้นกันไปพร้อมกันอีกครับ ครับตัวที่สาม จะเป็นเลขตัวใด เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ เก้าแปด สี่ครับแปดเก้าสี่ครับครับ ครับปูให้สามตัวแล้วครับแปดเก้าสี่ครับตัวแรกเป็นเลขแปดครับตัวที่สองเลขเก้าครับตัวที่สามเลขสี่ครับ แปดเก้าสี่ครับ ครับเบอร์ชัดเลยครับแปดเก้าสี่ครับ บ่าวเตี้ยสามตัวตรงมาจุดธูปขอเลขกับปู่ท้าวเวสสุวรรณกันเลยฝาก เอฟ ซี ฝากทุกท่านบ้านนะครับครับแปดเก้าสี่ครับครับแปดเก้าสี่ครับหมุนนะครับท่านผู้ชมครับ ครับแปดเก้าเก้าแปดเก้าสี่สี่เก้าแปดสี่สี่เก้าสี่แปดครับครับ เพื่อเป็นแนวทางในรัฐบาลจากกินแบงค์ครับครับปากกามาจดไว้เลยครับหรือว่าแคปหน้าจอไว้ท่านผู้ชมครับครับความเชื่อส่วนบุคคลครับโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมครับครับบ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็เลยไปฝาก เอฟ ซี ฝากทั้งวันงวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกหกครับครับบ่าวเตี้ยก็ขอท่านผู้ชมทั้งบ้าน มีโชคมีลาภเฮงเฮงมันมันรวยๆครับครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม หกหกครับครับบ่าว บ่าวเตี้ยสามตัวตรงก็มีคลิปมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเตี้ยสามตัวตรงเลยครับครับเดี๋ยวพอกับบ่าวเตี้ยสามตัวตรงคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ